เนี่ยก็จะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะตาพระเจ้านั่นเองนะครับ God's Eye B The Pilot สามร้อย ซึ่งถือว่าเป็นขั้นสูงเลยนะของทางด้าน บี วาย ดี ส่วนโทนสีภายในก็สามารถเลือกได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Platinum Grey หรือว่า Cloud Broadcast Lights นั่นเองนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษนะสำหรับเบาะนั่งคนขับนะครับ มันจะมีฟังก์ชันหมอนข้างแบบ Active ตัวแรกของโลกมาให้ด้วยสำหรับเบาะนั่งคนขับ ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้านะฮะสามารถเพลิดเพลินไปได้เลยนะกับเบาะนั่งแบบไร้แรงโน้มถ่วง พร้อมที่พักขาแบบปรับได้สี่ทิศทางมันเป็นยังไงนะ ส่วนเบาะนั่งแถวที่สองนะครับไม่น้อยหน้าเลยนะฮะสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ สิบสี่ ทิศทางนะฮะซึ่งเจ้า Denza N เก้า คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ Plug-in Hybrid นะครับที่ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว เครื่องยนต์เนี่ยให้กำลังอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด แรงม้า ซึ่งมันก็สามารถทำให้คุณนะสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ภายในเวลาประมาณ สาม วินาทีเท่านั้นกับบอดี้รถใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งระยะทางในการเดินทางรวมเนี่ยตาม ซี แอล ที ซี นะครับจะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ส่วนถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะวิ่งด้วยไฟฟ้าแบบเพียวๆบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะสามารถวิ่งได้เกิน สองร้อย กิโลเมตร เอส ยู วี ไซส์ยักษ์คันนี้เนี่ยก็ติดตั้งเทคโนโลยี E ซานฟานเข้ามาด้วยครับ ซึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนอิสระสามมอเตอร์ พวงมาลัยอิสระมอเตอร์คู่สำหรับล้อหลัง ระบบควบคุมการเคลื่อนไหวของยานพาหนะ วี เอ็ม ซี และการรวมตัวถังแบตเตอรี่ ซี ที บี แบบไฮบริด ก็ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์ยักษ์ที่เหมาะกับครอบครัวจริงๆเลยนะครับ ซึ่งรูปแบบของเบาะนั่งเนี่ยก็เป็นแบบ สองบวกสองบวกสอง นั่นเองนะฮะ ซึ่งในการเปิดตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะฮะเขาจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ส่วนสนนราคาค่าตัวครับจะเริ่มต้นที่ สี่แสนห้าหมื่น หยวนไปจนถึง ห้าแสนห้าหมื่น หยวน ตีเป็นเงินไทยแล้วแล้วก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ สอง ล้านต้นๆนะครับ ไปจนถึง สอง ล้านกลางๆนะ ก็ถือว่าสมกับราคาระดับ ไฮเอนด์ เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเข้ามาในเมืองไทยนี่ก็ต้องคงบวกเพิ่มขึ้นไป